เนี่ยต้องภาวนานะเสี่ยงทุ่มเทไปตายเป็นตายอะ นิพพานอยู่ฟากตายครูบาอาจารย์สอนอย่างนี้นะแล้วมันเรื่องจริงเลยนะ ไม่ใช่พูดเล่นๆเลย ยังรักตัวกลัวตายอยู่ไม่เห็นหรอก อย่างบางองค์ที่ท่านเดินทางกายานุปัสสนา ท่านเห็นกายของท่านนะ ตอนนั้นยังไม่พ้นนะ ท่านเห็นร่างกายเนี่ยมันทุกข์ ทุกข์เหมือนภูเขาลงมาบดมาขยี้เลยนะ ทับลงไปขยี้ขยี้ ท่านที่มาทางจิต เจริญจิตตานุปัสสนาก็เห็นจิตนั่นนะ มันเป็นตัวบรมทุกข์มันทุกข์เหมือน ถูกภูเขาลูกใหญ่ๆลงมาบดนะไม่ใช่ทับเฉยๆแต่บด เหมือนโม่อย่างนั้นนะโม่ใครเคยเห็นโม่หินไหมอย่างนั้นนะ มันบดอย่างนั้นเลย คือมันทุกข์ นี่ในสภาวะที่ทุกข์ นะไม่ว่าจะดูมาทางกายหรือทางจิตนะ มันจะเห็นนะขันธ์มันทุกข์จริง ถ้าใจอ่อน กลัวตาย จิตจะถอนออกจากสมาธินะไม่เดินต่อแล้ว ถ้าไม่กลัวตายตายเป็นตาย วัฏสงสารนะจะถล่มลง วัฏสงสารนะหมุนอยู่กลางอกเรานะมันจะถล่มทลายลงไป แล้วก็เห็นสังสารวัฏข้างนอกนะ มันเป็นปรากฏการณ์นะเลื่อนไหลไปเรื่อยๆไปตามเหตุปัจจัยของมัน นะ ส่วนตัว ธาตุรู้ มันว่าง มันว่างเพราะไม่มีความปรุงแต่ง รูปธรรมนามธรรมทั้งหลายมันว่างเพราะไม่ได้เข้าไปยึดถือ ไม่ได้เข้าไปสำคัญมั่นหมาย เมื่อเราได้ยินคำว่าว่างว่างนะอย่ามาว่าง พยายาม รู้พยายามดู กายอย่างที่กายเป็นดูจิตอย่างที่จิตเป็นไป เดี๋ยววันหนึ่งก็จะเห็น กายก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์จิตก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ สิ่งที่มันไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์ สิ่งที่มันเป็นทุกข์ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดถือ จิตมันก็หมดความยึดถือ มันก็เป็นอิสระขึ้นมา